บอกว่าแทบไม่พลิกโผนะครับกับโฉมหน้านะครับครม.ลุงตู่ 2/2 นะครับก็ได้เห็นโฉมหน้าโฉมตากันอย่างเป็นทางการแล้ว แต่แน่นอนนะครับว่าการเข้ามาดำรงตำแหน่งครั้งนี้ของทั้ง 7 ท่านนะครับมาพร้อมกับภารกิจที่ถือว่าหนักจริงๆ ในการที่จะเข้ามาพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยคุณฟางเพราะว่างานหนักรออยู่แน่นอน
ค่ะ <laughs> เราไม่ต้องพูดเลยว่างานหนักแค่ไหนเพราะมันงานหนักมากแล้วก็งานหนักที่สุดกว่าในช่วงต้มยำกุ้งด้วยซ้ำไป
ใช่ฮะเพราะว่าภาพรวมเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยไปเทียบกับต้มยำกุ้งปีนี้ติดลบมากกว่านะ
ค่ะ
แบงก์ชาติบอกติดลบ 8.1%
และที่สำคัญนะคือมีจุดหนึ่งที่อยากจะโฟกัสไปนั่นก็คือจำนวนผู้ที่จะต้องตกงานซึ่งมีการประเมินกันออกมาแล้วนะคุณไอซ์
ครับ
8 ล้าน 9 ล้านแล้วที่ยังไม่นับไม่แน่ใจว่าตกลงจะเท่าไหร่แต่หลักๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้แน่นอน
คนจะตกงานเยอะยังไม่รวมเด็กจบใหม่นะที่จะจบการศึกษาแล้วก็อาจจะต้องตกงานอีก
ใช่ ใช่ 3-4 แสนคนใช่ทีนี้มันมีอยู่หลายปัจจัยที่จะต้องดูแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยเราไปดู7รัฐมนตรีใหม่กันก่อนละกัน
ใช่ครับดูชมหน้าในภาพรวมกันก่อนนะครับกับครม.ประยุทธ์
นะคะ
2/2 นะครับเริ่มต้นท่านแรกก่อนละกันนะครับก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณดอนปรมัตถ์วินัยแต่ได้แต่งตั้งเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง
ค่ะ
คือรองนายกรัฐมนตรีคือมีการประเมินกันนะครับว่าที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยให้คุณดอนเนี่ยมาเป็นรองนายกก็คืออาจจะเป็นตัวแทนของนายกเวลาไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศ
ต่างประเทศเหรอ อ๋อ
ใช่ไปทำงานต่างประเทศคือก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของคุณสมคิดไง
ค่ะ
แต่อาจารย์สมคิดไม่อยู่แล้ว
อ๋อใช่ ใช่ใช่ก็เลยมอบหมายหน้าที่นี้ให้คุณดอนแทนนะคะ
ครับอีก2ท่านอันนี้ต้องบอกว่าเป็น2ขุนพลเศรษฐกิจ
ค่ะ
คนใหม่คุณฟางท่านแรกนะครับคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
แสดงว่าคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ยคือจะดูแทนอาจารย์สมคิดถูกไหม ในแง่ของรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจใช่ไหม
เศรษฐกิจ ใช่ครับแล้วก็ควบเก้าอี้กระทรวงพลังงานที่ก่อนอันนี้โอ้โหแย่งกันน่าดูอ่ะเป็นกระทรวงที่หลายคนอยากได้แต่สุดท้ายแล้วก็มา
สยบความเคลื่อนไหวทั้งหมดด้วยการส่งคุณพัฒนพงษ์มาแทน
สุพัฒนพงษ์มาแทนใช่ครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งเก้าอี้อีกหนึ่งขุนพลเศรษฐกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอันนี้ก็ตามโผนะไม่พลิก
ใช่ ค่ะ
คุณปรีดีดาวฉาย
ค่ะ
ก็ถือว่า2โควต้านี้เขาบอกว่าเป็นโควต้านายก2ตำแหน่ง นะครับไปดูตำแหน่งถัดไปนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงเลยคุณสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ
นะครับส่วนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานดร.แหม่มนฤมลพินโยสินวัฒน์นะฮะ ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษานะครับวิจัยและพัฒนานะครับคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์แล้วก็ปิดท้ายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชานาคาสาย
ค่ะคุณอเนกนี่ก็คือเป็นโควต้าของรวมพลังประชาชาติไทยใช่ไหม
ใช่ครับส่วนคุณสุชาติคุณนฤมลคุณอนุชาเนี่ยเป็นโควต้าของพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐนะคะนี่ไปโฟกัสเนี่ยที่กระทรวงแรงงานหลายคนบอกว่าเอ๊ะก็คือก่อนหน้านี้ไม่มีรัฐมนตรีช่วยนะ
ครับ
คือเปิดมาเนี่ยก็คือเพื่อให้ ศาสตราจารย์นฤมล
ใช่ครับ
เข้าไปในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานนั่นเองนะคะ ไปดู โปรไฟล์กันก่อน หรือเราจะไปที่ภารกิจกันก่อน
มาดู
โปรไฟล์ก่อนดีกว่าไหมคือจะได้ matching กันคุณผู้ชมว่าตกลงว่าโปรไฟล์ขนาดนี้
อยาก <laughs> มันเหมาะกับตำแหน่งไหมอะ
ประ สบการณ์แบบนี้ เหมาะกับภารกิจที่รออยู่ข้างหน้าหรือเปล่านะคะ
ครับคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะครับรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานต้องบอกว่าท่านนี้เนี่ยมาสายพลังงานโดยตรงเลยคุณฟางจบปริญญาตรีนะครับวิศวกรรมเคมีจากจุฬานะ
ค่ะ อืม อืม
ปริญญาโทบริหารธุรกิจจากจุฬาเหมือนกันแล้วก็เป็นลูกหม้อปตท.เลย
อืม นี่ก็สายเดียวกับคุณไพริน
สายเดียวกัน
ชูโชติถาวรค่ะคุณผู้ชมจำกันได้เพราะว่า
อดีต CEO ปตท.
ใช่แล้วก็เป็นชื่อก่อนหน้าคุณสุพัฒนพงษ์ด้วย
ครับ
แต่โดนกระหน่ำ summer sale ไปจนสุดท้ายมันช้ำเกินไปอ่ะคุณไอซ์ที่จะเอาขึ้นมาเป็นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเพราะว่าพอเอ่ยชื่อขึ้นมาก็มีแต่คนโจมตีมีคนนู้นเคลื่อนไหวคนนี้เคลื่อนไหวสุดท้ายก็โยนคุณสุพัฒนพงษ์ขึ้นมา
ใช่แต่คือหลายคนก็มองว่าก็อยู่ในทีมเดียวกันน่ะทำงานร่วมกับคุณไพลินมาสายเดียวกันสายเดียวกันคือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณไพลินอาจจะโดนโจมตีว่าเคยเป็นอดีต
ก็สายเดียวกันสายเดียวกัน
CEO ปตท.ถ้ามานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยมันอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรกันหรือเปล่าสุดท้ายแล้วก็มาตกที่คุณสุพัฒนพงศ์นะครับเคยเป็นประธานกรรมการบมจ.
ค่ะ
Global Green Chemical หรือว่า GGC
ค่ะ
นะฮะ
เป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ.ปตท.
ใช่ครับ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ PTT Global Chemical PTTGC
แล้วก็ยังธุรกิจโรงไฟฟ้าด้วยนะฮะประธานกรรมการของ GPSC Global Power Synergy ถือว่าครบเครื่องนะ
ก็อยู่ในแวดวงพลังงานมาโดยตลอด
ใช่โดยตลอดเลยคือทำงานปตท.มา 20-30 ปีอะ
โดยตลอดเลย
แล้วก็ดำรงตำแหน่งใหญ่ๆของปตท.นะฮะแต่ที่สำคัญคือปีที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะเกิดการเลือกตั้ง
ค่ะ
คุณสุพัฒนพงษ์เนี่ยได้รับเชิญจากนายกลุงตู่เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ อันนี้ก่อนเลือกตั้งอีกเหรอเข้ามาก่อนเลือกตั้งอีกเหรอ
ใช่เมื่อ ช่วงปี62อ่ะ
งั้นแสดงว่าก็ประมาณสักปีกว่าๆก็เกือบ2 ปี
ใช่ก็ทำงานกับนายกมาพอสมควรแล้วอ่ะ
เกือบ 2 ปี นะคะอันนี้ท่านแรกก็ถือว่า แมทช์พอดีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและจริงๆแล้ว
ก็ ส่วนตัวผมมองว่าก็ตรงสายนะ
คุณสุพัฒนพงษ์นี้ก็น่าจะเดินเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นอยู่ในแวดวงขององค์กรใหญ่ๆแบบนี้ที่ต้องดีลกับต่างประเทศอยู่แล้วที่ต้องทำธุรกิจกับต่างประเทศก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าจะแบบว่ามาดำรงตำแหน่ง
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเพราะโปรไฟล์ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับแต่ภารกิจที่อาจจะต้องเจอนี่แหละเป็นการพิสูจน์ฝีมือแล้วนะ
มาดูกันหน่อยว่าของพลังงานมีอะไร
ว่าโปรไฟล์ที่เคยทำงานในภาคเอกชนเนี่ยต้องมาทำงานภาครัฐเนี่ยมาดูแหล่งพลังงานของประเทศซึ่งถือว่ามูลค่ามหาศาลนั้นต้องเจออะไรบ้าง
นี่เขายังบอกเลยบอกว่าพอรัฐมนตรีพลังงานคนใหม่มาในสิ่งแรกที่ต้องเจอเลยเนี่ยคือโรงไฟฟ้าชุมชน
<laughs> ใช่ฮะ
คือเดินกันไปไม่ได้แล้วก็รอกันตั้งแต่ที่คุณสนธิรัตน์
ครับ
ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยก็คือยื้อกันไปยื้อกันมายังสามารถเซ็นไม่ได้แต่ว่าเอกชนเขาพร้อมอยู่แล้ว
เขาพร้อมประมูลแล้ว
โอ้โหแล้วมูลค่ามหาศาลโรงไฟฟ้าชุมชน
เขาพร้อมลงทุน ใช่ครับ นี่แหละถือว่าเป็นโครงการที่ <laughs> รอ พิสูจน์ฝีมือจะเดินต่อหรือเปล่าเพราะว่าก็ล่าช้ามานานนะคุณฟาง
มันต้องเดินต่อแหละแต่ว่ามันจะเร็วแค่ไหนแค่นั้นเองคงยกเลิกไม่ได้นะคะ
ครับ
อันดับที่2ก็คือโครงการขอรับจัดสรรกองทุนอนุรักษ์ปี 2563
และอีกหนึ่งงานใหญ่เลยคือการเปิดให้เอกชนเนี่ยยื่นขอสิทธิ์นะครับสำรวจและก็ผลิตปิโตรเลียมรอบใหม่
โอ้โห
คือมัน
ร้อนเลยนะเนี่ย <laughs>
ถือว่าเป็นแหล่งพลังงานอ่ะเป็นการสำรองพลังงานของชาติอ่ะ
คุณไอเชื่อไหมเดี๋ยวพอเปิดเข้าไปเดี๋ยวก็มีเรื่องอีกมีปัญหาอีกเดี๋ยวก็มี
อ๋อฝั่งไหนฝั่งไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ต้องรอดูนอกจากนี้ยังมีโครงการนะครับรับซื้อไฟฟ้าจากขยะ
ค่ะ
400 เมกะวัตต์มีเปิดเสรีนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว LNG บล็อกเชนปาล์มน้ำมันอันนี้ก็เป็นนโยบายที่ต่อเนื่องจากคุณสนธิรัตน์นะแล้วก็การแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการในกระทรวงพลังงานเอง
อันนี้ดีนี่ดี ก็อีกเท่าไหร่เองอ่ะอีก2 เดือนเองกันยาตุลานะคะเดี๋ยวตอนนี้เขาก็ทำโผกันแล้วมั้งทำเริ่มจัดกันแล้วล่ะนะคะ
มีหลายหน่วยงานน่ะ ครับ น่าจะมีแล้วแหละ ให้แต่ละกรมแต่ละหน่วยงานก็ส่งรายชื่อมาแล้วก็รอรัฐมนตรีมาเคาะอย่างเป็นทางการ
ค่ะอ่ะ ค่ะอันนี้คุณสุพัฒนพงษ์ถัดไป
กระทรวงการคลังดีกว่าอีกหนึ่งขุนคลัง
อ่ะ ไปดูค่ะ
คุณปรีดีดาวฉายนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณปรีดีนี้ต้องบอกว่าเป็นนายแบงค์นะเป็นนายแบงค์สายกฎหมายเพราะว่าจบมาเนี่ยด้านกฎหมายโดยตรงคุณฟาง
ค่ะ
จบปริญญาตรีนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ไปต่อโทด้านกฎหมายที่สหรัฐนะครับได้ทุนจากกสิกรไทย
ค่ะ
ได้ทุนมาก็มาทำงานใช้ทุนที่กสิกรแล้วก็อยู่ที่กสิกรมากว่า 30 ปีอ่ะใช่เริ่มต้นการทำงานที่กสิกรแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายคือกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกสิกรไทย
ตลอดเลยใช่ไหม ค่ะ เป็นประธานกรรมการสมาคมธนาคารไทยด้วยนะคะในช่วงที่ผ่านมาเป็นกรรมการในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติด้วย
ใช่ครับ
คณะกรรมการ EEC
เป็นบอร์ด BOI อันนี้คือตำแหน่งของคุณปรีดีและที่ผ่านมาก็เป็นหนึ่งในกกร.ไง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ต้องคอยเสนอนโยบายต่างๆให้กับทางรัฐบาล
ให้กับภาครัฐ ตอนนี้รับเอง
ต้องมาทำเอง
<laughs> อันนี้พูดถึงนี่ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเอาคนที่เสนอแล้วก็รู้ความต้องการของเอกชน
ครับ
รู้ความต้องการของภาพรวม รู้ความต้องการของตลาดว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องการนโยบายแบบไหนแล้วก็ที่ผ่านมามันติดขัดตรงไหน
ใช่
คุณปรีดีมาปุ๊บมานั่งตรงนี้ก็จะได้แก้ไขปัญหาให้ถูกจุด
ใช่และแน่นอนภารกิจสำคัญคือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไง <laughs> การพลิกฟื้นเศรษฐกิจเพราะว่าที่ผ่านมากระทรวงการคลังเองกู้เงินมา1ล้านล้านบาท
ไอ้นี่แหละสำคัญนะคุณไอซ์จะพูดว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยคงไม่ได้ทีเดียวนะภารกิจคือสำคัญเนี่ยก็คือเอาเงินไอ้ที่กู้มาเนี่ยใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ต้องเอามาใช้นะ
อันนั้นคือภารกิจสำคัญคือกระตุ้นมันคือปลายทาง <laughs> แต่ว่าไอ้ภารกิจเนี่ยก็คือล้านล้านเนี่ย1 ล้านล้านที่กู้มาที่จะเอามาใช้เนี่ยมันต้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของคุณปรีดี
ใช่ แต่เขาก็มองกันนะว่าคุณปรีดีเองก็มาจากโควต้าในฝั่งของนายกนะ
พลังประชารัฐใช่ก็นายกท่านนายกโควต้าท่านนายก
นายก ดูแลในฝั่งของกระทรวงการคลังนโยบายการคลังแต่อีกหนึ่งฝั่งบางขุนพรหมไงนโยบายการเงินก็น่าจะเป็นโควต้าของนายกเหมือนกันดังนั้นเนี่ยนโยบายการเงินนโยบายการคลังน่าจะสอบรับกันในรัฐบาลประยุทธ์ 2/2
หวังว่าจะเป็นแบบนั้นมาดูอีกค่ะ
หวัง แต่อีกหนึ่งกระทรวงนี่แหละคุณฟางหลายคนจับตามองกระทรวงแรงงาน
มาดูซิมาดูซิมาดูซิ
เพราะคุณฟางบอกภารกิจเนี่ยหนักนะคนตกงานหลายล้านคนน่ะ
ก็ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยคุณ
ที่วันนี้ไม่มาเหรอ
วันนี้ไม่มาเนี่ยคุณบากบั่นบอกว่านี่เป็นรัฐมนตรีฝึกหัด รัฐมนตรีฝึกงานหรือรัฐมนตรีฝึกหัดเอางี้ถ้าเป็นรัฐมนตรีฝึกหัดเนี่ยมันจะดูแบบว่ามันจะดูแบบอ่อนด้อยไปหน่อยเนาะยกให้เขาเป็นรัฐมนตรีฝึกงานดีกว่า
ฝึกงานไหม เพราะว่าไม่เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมาก่อนด้วย
แล้วก็ดูประวัติหน่อยไหม
ดูโปรไฟล์แต่ละท่านเอาเจ้ากระทรวงก่อนแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
คุณสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคือคุณสุชาติเองถือว่าเป็นสสชลบุรีนะคุณฟาง
ค่ะค่ะ
2 สมัยแล้วก่อนหน้านี้เองเมื่อปี54เนี่ยไปสังกัดพรรคพลังชลไง
อืม
ก่อนที่จะมาพลังประชารัฐนะครับแต่คุณสุชาติเองต้องยอมรับว่าบทบาททางการเมืองเนี่ยอาจไม่เยอะ
ค่ะ
แต่บทบาททางด้านธุรกิจเองก็ถือว่าเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและก็ภาคตะวันออกเคยเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการบมจ.อรินสิริแลนด์หรือว่าอริน
อ๋อ เป็นอดีตแล้วเหรอเป็นอดีตแล้วใช่ไหม
เพราะว่าลาออกไปแล้วไง
อ๋อ
ก่อนที่จะกลับมาลงสนามการเมืองแล้วก็มาสมัครเป็นสสของพลังประชารัฐ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
โปรไฟล์ได้ไหมคุณฟางเขาบอกว่า คือเมื่อวานนี้มีการคุยกัน
<laughs> ถามดิฉันไม่รู้เลย
ในที่ประชุมข่าวของบก.กรุงเทพธุรกิจเขาก็มองว่าถ้ามองกันในแง่ดีเนี่ยถือว่าคุณสุชาติเองก็ใกล้ชิดแรงงานเหมือนกันนะทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ เอาเขาว่าไงเขาว่าไง อ๋อสเกลระดับไหน
ก็เป็นรายใหญ่ในพื้นที่ภาคตะวันออก
แต่คือจะรู้เข้าอกเข้าใจหัวอกผู้ใช้แรงงานว่างั้นเถอะ
ใช่เพราะว่าทำงานคุกคีกับแรงงานเยอะอันนี้ก็พยายามมองไงพยายามมองว่าจับมาเชื่อมโยงกันว่ามันจะเหมาะสมกับตำแหน่งหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ส่วนอีกหนึ่งท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าก่อนหน้านี้รัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานไม่
ไม่เคยมี
เคยมี
แต่ตอนนี้มีแล้ว
ตอนนี้มีละ
เพิ่มขึ้นมา เฮ้ยแต่เขา
<laughs>
ผมฟังข่าวตอนเช้าบอกกระทรวงแรงงานเนี่ยอาจจะ ถ้าเทียบกับกระทรวงอื่นก็ไม่ได้ใหญ่มากนะมีแค่ประมาณสัก3กรมเองแต่ทำไมมีรัฐมนตรีถึง2ท่านน่ะ
ก็นี่ไงดิฉันบอกตอบแทนได้เลยว่าต้องมาเพื่อที่จะรองรับปัญหาที่จะเกิดขึ้น กับแรงงานที่มันจะเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านที่ช่วงโควิดแล้วก็หลังจากนี้ไปเพราะฉะนั้นงานจะเยอะมาก
งานจะเยอะมากนะ
งานจะเยอะมากเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีรัฐมนตรี1คนและรัฐมนตรีช่วยอีก1คน
อ๋อต้องมาช่วยกันทำงาน
รัฐมนตรีช่วยต้องมาแบ่งเบาภาระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในบางเรื่องที่ ที่อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเพราะว่าปัญหาโควิดที่ผ่านมาอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของแรงงานเยอะ
อ๋อก็ต้องมาช่วยแรงงานคนตกงาน
ต้องมาช่วยเพราะฉะนั้น ถ้ามี2คนแล้วเนี่ยทุกอย่างมันต้อง perfect
ก็ต้องดีนะ ทุกคนก็ต้องฝากความหวังไว้อะ
ทุกอย่างมันต้องดี ใช่ใช่ใช่แล้วอันนี้จะไปก็ให้
เออ
ศาสตราจารย์ดร.นฤมลได้แสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่เลยกับการแก้ไขปัญหาแรงงานของประเทศไทย
อืม ใช่ครับ ก็ฝากไว้ด้วยในการเยียวยาคนที่จะต้องตกงานอีกหลายล้านคนนะ
ใช่ใช่ใช่
ประกันสังคมชดเชยด้วย
<laughs> แต่ว่าถ้าทำไม่ดีต้องทำยังไงอะ
อ้าวก็ต้องทำโทษสิ
<laughs> ก็ต้องประเมินไปเร็วๆ
มา ประเมินเร็วๆกันอีก2 ท่านนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและก็นวัตกรรม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นโควต้าของรวมพลังประชาชาติไทยปิดท้ายคุณอนุชานาคาศัยนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อ๋อ
คุณอนุชาเองก็เป็นสสชัยนาทนะเป็นแกนนำกลุ่มสามมิตร
อ๋อ
เนี่ยก็ในภาพรวม7 ท่าน
7 ท่าน7 ท่าน
7 ตำแหน่งนะครับกับครม.ประยุทธ์
ค่ะ
2/2
ค่ะคุณผู้ชมได้ข้อมูลกันไปแล้วรอติดตามกันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีและภารกิจของรัฐมนตรีทั้ง7ท่านที่จะต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อประเทศชาตินั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ